กลับมาสู่ช่วงที่สองของพินิจเศรษฐกิจการเมืองกับช่วงของ TDRI ค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราคุยกันกับอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัว ก็คือเรื่องของการแก้กฎหมายจัดจ้าง ปิดช่องว่างโครงการก่อสร้างภาครัฐนะคะ เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าใกล้ตัวยังไง ดูเหตุการณ์ที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเช่นอุบัติเหตุต่างๆ ถนนทรุด สะพาน คานทางด่วนถล่ม อันนี้เนี่ยยังมีข่าวหลายๆครั้ง แล้วก็ยังเกิดอย่างต่อเนื่องด้วย สิ่งที่สำคัญเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็มาจากเรื่องของการจัดจ้าง โครงการก่อสร้างในภาครัฐที่อาจจะมีปัญหาหลายอย่าง ทั้งเรื่องของต้นทุนราคาที่ต่ำเกินไป ไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง หรือว่าผู้รับเหมาเองเนี่ยหลายเจ้าหลายครั้งก็มาแข่งขันกันด้วยราคาให้ได้ราคาถูก แต่ว่างานเนี่ยไม่มีคุณภาพ ลดทั้งคุณภาพของวัสดุคุณภาพแรงงาน ดังนั้นผลเสียที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ประชาชนทั่วไปก็ได้รับผลกระทบ แล้วก็ต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องของความปลอดภัยด้วย ดังนั้นประเด็นนี้ล่ะค่ะ ที่ทาง TDRI ก็มีการทำการศึกษา แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะเพื่อจะปรับปรุงกฎระเบียบ รวมถึงแนวทางปฏิบัติต่างๆสำหรับการจัดจ้างโดยเฉพาะในงานก่อสร้างของภาครัฐ เพื่อจะแก้ปัญหาลดช่องว่างดังกล่าวด้วยนะคะ วันนี้เราคุยกันกับนักวิจัยของ TDRI ที่ติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณภูมิจิตรศรีอุดมขจร นักวิจัยทีมการปฏิรูปกฎหมายของ TDRI ค่ะ คุณภูมิจิตรคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณปวีณามัย แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าจากการศึกษาของนักวิจัยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ การจัดจ้างโดยเฉพาะในหมวดงานก่อสร้างของภาครัฐเนี่ยมีปัญหามีช่องว่างในเรื่องไหนบ้างอะค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็การศึกษาของทีมวิจัย TDRI นะคะ เราก็ศึกษาทั้งกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะคะ ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง โดยเป็นการศึกษาการจัดซื้อจัดจ้างเนี้ยค่ะ ภายใต้พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งในการศึกษาเนี่ยเราศึกษาทั้งกระบวนการแล้วก็พบปัญหาในแต่ละจุดของกระบวนการนะคะ มีหลายๆจุดเลยนะคะเราแบ่งกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างก่อสร้างภาครัฐเนี่ยออกเป็นสามขั้นตอนใหญ่ๆละกันนะคะ ก็คือขั้นตอนการวางแผนการจัดจ้าง
ค่ะ
ขั้นตอนการคัดเลือกและทำสัญญานะคะ สุดท้ายก็คือพอได้รับคัดเลือกผู้รับเหมามาแล้วเนี่ยก็เป็นขั้นตอนการบริหารสัญญาแล้วก็ตรวจรับนะคะ
อืม
งานก่อสร้างค่ะ
ค่ะ
ขอลงในขั้นแรกเลยละกันนะคะ
ค่ะ
ขั้นแรกเนี่ยขั้นการวางแผนจัดจ้างเนี่ยเริ่มตั้งแต่การกำหนดนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างเลยค่ะหลายครั้งเรายังพบปัญหานะคะว่าหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานราชการเนี่ยเรายังยึดประโยชน์ของหน่วยงานรัฐมากกว่ามองผลได้ผลเสียอย่างรอบด้านของสังคมโดยรวมนะคะหรือที่เรียกว่าประโยชน์สาธารณะค่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะคะถัดมาเนี่ยมีการตั้งงบ
อืม ค่ะ
ที่จะมาใช้งานก่อสร้างแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ยังพบว่าการตั้งงบเนี่ยไม่สะท้อนงบปัจจุบันเพราะว่าเราไปอ้างอิงราคาในอดีตนะคะซึ่งมันก็ไม่สะท้อนต้นทุนในการก่อสร้างที่แท้จริงถัดมาเนี่ยเราต้องมีการออกแบบก่อสร้างแล้วเนี่ยเราก็ยังพบนะคะว่า มีความคลาดเคลื่อนในการออกแบบ งานก่อสร้างเนี่ยหลายๆโครงการเลยนะคะซึ่งสร้างความเสียหายแล้วก็เป็นสาเหตุนะคะให้เกิดความดีเลย์นะคะในการที่จะต้องแก้แบบแล้วก็กระทบงานก่อสร้างนะคะสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีการกำหนด สิ่งที่เรียกว่าราคากลางนะคะหรือว่าเป็นราคาอ้างอิงที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยใช้พิจารณาราคาที่ผู้รับเหมาเสนอมาเนี่ย ก็จะพบว่าราคากลางเนี่ยเราจะเน้นกำหนดราคาที่ค่อนข้างต่ำนะคะซึ่งสุดท้ายก็ไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงนะคะซึ่งการกำหนดราคาที่ต่ำเนี่ยหรือว่าการตั้งงบต่ำเนี่ยก็จะทำให้ผู้รับเหมาขาดทุนนะคะหรือว่าบางรายเนี่ยก็จะไปเลือกใช้วิธีการลดต้นทุนนะคะแบบไม่พึงประสงค์หรือว่าลดคุณสม
อืม
คุณภาพนะคะของวัสดุนะคะแล้วยังมีความสอดคล้องกันอีกค่ะอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นี้คือกรณีการออกแบบที่
ค่ะ
คลาดเคลื่อนเนี่ยบางทีก็จะมาสะท้อนถึง ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่ามันจะต้องมีการแก้แบบค่ะอันนี้เป็นช่วงแรกนะคะก็คือช่วงการวางแผนจัดจ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราขยับ อีกนิดนึงก็คือช่วงที่สองนะคะในการคัดเลือกนะคะผู้รับเหมาแล้วก็การทำสัญญาเนี่ยเรา
ค่ะ
ยังพบนะคะว่ายังมีข้อสงสัยนะคะถึงความโปร่งใสบางประการนะคะทั้งทั้งที่พรบ จัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยก็พยายามจะลดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการคอร์รัปชันนะคะแล้วก็สำเร็จในระดับหนึ่งนะคะก็แต่ก็ยังมีข้อสงสัยบางประการถึงความโปร่งใสนะคะในช่วงการร่างหรือว่าประกาศ ที โอ อาร์ ค่ะแล้วก็ถัดมานะคะในการ คัดเลือกผู้รับเหมาเนี่ยในอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเขาจะมีที่เรียกว่าการจัดชั้นผู้รับเหมาเพื่อคัดเลือกให้เหมาะสมกับ สเกลของงานนะคะซึ่งตรงนี้ก็ยังมีข้อกำหนดบางประการนะคะเช่นการกำหนดว่าจะต้องมีอุปกรณ์ขั้นต่ำเท่าไหร่ค่ะก็ยังเป็นอุปสรรคอุปสรรคต่อการแข่งขันหรือว่าไม่สอดคล้องกับโมเดลธุรกิจในปัจจุบันนะคะที่จะเป็น asset light อะค่ะถัดมาเนี่ยเราต้องทำสัญญากัน
ค่ะ
ในขั้นทำสัญญาเนี่ยก็ยังพบเสียงสะท้อนอยู่ค่ะว่าสัญญาบางข้อเนี่ยมันจะมีการแบ่ง
อืม
ความรับผิดอย่างไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่มีการผลักภาระให้กับผู้รับเหมา ช่วงนี้ยังอยู่ช่วงตรงกลางนะคะก็ยังมีปัญหาหลายจุดเลย
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยช่วงสุดท้ายแล้ว เพื่อเมื่อเราได้ผู้รับเหมาแล้วเนี่ยมาถึงขั้นตอนการบริหารสัญญาแล้วก็ขั้นตรวจรับเนี่ยในขั้นเนี้ยก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะก็พบว่านะคะในการปรับราคาตามต้นทุนที่เปลี่ยนไปเนี่ยจริงๆกฎหมายก็ยังสร้างกลไก ให้สามารถปรับราคาชดเชยราคาได้ถ้าสมมติว่าวัสดุ มีการเปลี่ยนแปลงราคาไปเพราะว่าวัสดุก่อสร้างเนี่ยจริงๆ ความผันผวนด้านราคาค่อนข้างสูงแต่มีกลไกแล้วดีมากแต่ว่าเรายังพบว่าการคิด การปรับเปลี่ยนราคาบางอย่างค่ะก็อาจจะไม่ได้สะท้อนต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆค่ะสุดท้ายเนี่ยมาถึงขั้นการตรวจรับงานมีการเบิกจ่ายเงินหรือว่าการอุทธรณ์หรือวินิจฉัยต่างๆเนี่ยก็ยังพบความล่าช้าด้วยค่ะ ก็คือภาพรวมนะคะในปัญหาที่เรายังพบอยู่นะคะในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะ
อ่าก็เรียกได้ว่ายังมีข้อสังเกตอยู่ในหลายขั้นตอนของแต่ละกระบวนการเลยนะคะทีนี้เนี่ยในแต่ละขั้นตอนก็มีรายละเอียดอีกพอสมควรเลยนะคะอย่างเช่นที่เล่าให้ฟังในตอนแรกตั้งแต่การวางแผนการจัดจ้างเนี่ยอ่ะอย่างเช่นเรื่องของราคากลางที่จะพบว่ามีการเน้นราคาที่ค่อนข้างจะต่ำดังนั้นเนี่ยผู้รับเหมาก็ต้องไปลดคุณภาพเรียกว่าไปลดสเปคลงได้ของที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ระบบอย่างการกำหนดราคากลางเนี่ยมันจะมีวิธีการอื่นที่จะมาทดแทนกันได้ยังไงบ้างคะ
โหจริงๆจริงๆตามกฎหมายของเราเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องเป็นการกำหนดราคากลางเพื่อเป็นราคาที่ใช้อ้างอิงอะค่ะโครงการก่อสร้าง
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเอ่อเราอาจจะใช้โมเดลนี้นะคะแต่ว่าเราก็จะมีข้อเสนอเพื่อที่จะปรับการใช้โมเดลเนี่ยของเราเนี่ยค่ะให้เอ่อดียิ่งขึ้นนะคะ
อืม ค่ะอืมค่ะดังนั้นถ้าเราจะปรับกระบวนการของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยให้มีความโปร่งใสรัดกุมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่มีความเห็นว่าจะต้องปรับตรงไหนยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะในกระบวนการที่เราเล่ามาค่ะก็จะมีหลายๆจุดเลยที่เป็นปัญหาค่ะซึ่งข้อเสนอแนะเนี่ยก็จะเป็นไปตาม ปัญหาแต่ละข้อค่ะแต่สุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
ทีมวิจัยค่ะเราสรุปออกมาเป็นห้าประการหลักๆนะคะที่จะแก้ปัญหาขออนุญาตพูดไปทั้งห้าประการก่อนค่ะคือข้อแรกคือการปรับคิดในกฎหมายนะคะจากการเน้นประโยชน์ที่เมื่อกี้กล่าวคือประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเนี่ยไปสู่ประโยชน์สาธารณะค่ะข้อสองคือเดี๋ยวเราจะปรับข้อสัญญาแบ่งปันความรับผิดชอบให้เป็นธรรมมากขึ้นนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสัญญามาตรฐานสากลที่เขาเรียกกันว่าสัญญาฟิดิกนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นสมาพันธ์ของวิศวกรสากลนะคะ
อืม
ข้อที่สามเนี่ยเราก็มากำหนดการปรับการคำนวณราคาให้สะท้อนต้นทุนจริงนะคะอย่างที่เมื่อกี้คุณปรินามัยถามว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องราคากลางยังไงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อที่สี่คือการกำหนดเงื่อนไขการคัดเลือกผู้รับเหมาให้โปร่งใสนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพของงานก่อสร้างค่ะส่วนข้อห้าเนี่ยเราก็จะสร้างกลไก การปรึกษาหารือนะคะกับผู้มีส่วนได้เสียอย่างเป็นระบบค่ะ
อืมค่ะมีข้อเสนอห้าเรื่องห้าเรื่องใหญ่ๆที่ค้นพบจากงานวิจัยนี้นะคะในแต่ละประเด็นนี่ฟังดูแล้วนี่การจะเปลี่ยนแปลงจะปรับไปสู่สิ่งที่เป็นประโยชน์สาธารณะ
ค่ะ
จะมีการปรับการคำนวณราคาให้สะท้อนต้นทุนจริงเนี่ยค่ะ แบ่งปันความรับผิดชอบให้เป็นธรรมมากขึ้นเนี่ย แต่ละเรื่องนี่คิดว่ามันจะเคลื่อนยากไหมคะ
โหก็จริงๆแล้วแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นการปรับดีจีนเลยบางเรื่องนะคะการปรับคอนเซ็ปต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทั้งเรื่องยากและง่ายพอสมควร
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งเดี๋ยวจะขออนุญาตไล่ไปทีละเรื่องละกันว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
อย่างข้อแรกเนี่ยจะเป็นข้อ เรื่องการปรับแนวคิดกฎหมายนะคะจากเน้นประโยชน์ของรัฐเนี่ยไปสู่ประโยชน์สาธารณะอันนี้ต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้ในสังคมเราอะค่ะเราก็ยังมีความเข้าใจ กันอยู่ว่าจริงๆแล้วการทำเพื่อประโยชน์ของหน่วยงานรัฐเนี่ยก็คือการทำเพื่อประโยชน์สาธารณะอยู่แล้วเพราะว่าวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งนะคะหน่วยงานของรัฐหรือว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเราก็ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศเป็นหลักอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะว่าประโยชน์สาธารณะกับประโยชน์หน่วยงานของรัฐเป็นยังไงขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเช่น
ค่ะ
ถ้าเราจะก่อสร้างนะคะอาคารหนึ่งหรือว่า งานก่อสร้างหนึ่งเนี่ยถ้าเรายึดประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเนี่ยเราก็จะโฟกัสไปที่เราอยากจะให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยประหยัดงบนะคะซึ่งการประหยัดงบเนี่ยก็คือการกำหนดราคาวัสดุหรือว่าค่าจ้างเนี่ยที่ให้ต่ำที่สุดนะคะหรือว่าส่วนใหญ่พอกำหนดอย่างนี้แล้วอะค่ะเราอาจจะต้องผลักต้นทุนไปให้ผู้รับเหมา ทีเนี้ยใน scenario เนี่ยค่ะผู้รับเหมาเองอะค่ะก็จะต้องรับต้นทุนที่ต่ำอาจจะต้องทำให้ไปลดคุณภาพงาน จนกระทั่งไปกดค่าแรงนะคะหรือว่าไปลดมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆซึ่งการลดคุณภาพตรงนี้ก็จะส่งผลให้ประชาชนนะคะได้ คุณภาพงานก่อสร้างที่ต่ำนะคะหรือว่า พวกถนนหนทางที่เป็น โครงสร้างพื้นฐานที่จะต้องสร้างจากการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะคะก็จะคุณภาพต่ำไปด้วยค่ะอาจจะต้องมีการเสียค่าซ่อมหรือว่ามีปัญหาชำรุดทรุดโทรมทีหลังค่ะตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยอาจจะ ได้รับประโยชน์เป็นบวกนะคะเพราะว่าประหยัดงบแต่ว่าสาธารณะโดยรวมอะค่ะหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆเนี่ยก็จะติดลบเพราะว่าได้รับงานก่อสร้างคุณภาพต่ำลดค่าแรงแต่กลับกันค่ะถ้าเรามาพิจารณาการยึดประโยชน์สาธารณะเนี่ย
อืม
หน่วยงานของรัฐเนี่ยควรจะต้องพิจารณาความคุ้มค่าของงบประมาณเป็นหลักงบเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่ำที่สุดแต่ว่าพิจารณาราคาที่ มีคุณภาพนะคะหรือว่า
อืม
กำหนดมาตรฐานความปลอดภัยหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ที่สูงขึ้นซึ่งกรณีนี้เนี่ย
อืม
ผู้รับเหมาเองอะค่ะก็อาจจะนำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมมาสร้างงานที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะส่วนประชาชนเองก็จะได้งานที่มีคุณภาพสูงขึ้นนะคะข้อนี้เนี่ยถามว่าผลักดันยากหรือง่ายก็จะต้องมีการแก้ไขพรบแล้วก็มีการแก้ไข mindset นะคะก็อาจจะ ไม่ได้ง่ายมากนะแต่ว่าคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืมค่ะอ๋อตรงนี้น่าสนใจนะคะก็คือไม่ควรที่จะมองเรื่องของราคาที่ถูกที่สุดเพราะว่ามันมีต้นทุนที่ต้องแลกทั้งเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพรวมไปถึงความเสี่ยงเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าไปคิดแต่เรื่องถูกอย่างเดียวเนี่ยมองมิตินี้ก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวนะคะอันนี้ก็อ่าเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะที่เป็นเรื่องของข้อเสนอที่ได้นะคะ
ค่ะ ถัดมาข้อสองค่ะข้อเสนอข้อสองลงรายละเอียดเลยจริงๆต่อกับข้อแรกก็คือการคิดถึง ประโยชน์ของสาธารณะโดยรวมแล้วก็ข้อแรกเนี่ยจะเป็นข้ออิงหลักการเป็นหลักนะคะส่วนข้อสองเนี่ยเราก็ต้องการทำการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยให้ยุติธรรมมากขึ้นแต่ว่าข้อนี้จะเป็นการ
อืม
ปรับสัญญาหรือว่าเรามาเน้นทางปฏิบัติมากขึ้นจับต้องได้มากขึ้นความไม่เป็นธรรมที่ถูกสะท้อนมาจากภาคเอกชนเนี่ยเป็นยังไง อันนี้เราขอยกตัวอย่างเป็นข้อตกลงนะคะในการแบ่งความรับผิดชอบต่อความคลาดเคลื่อนของแบบสัญญาแบบก่อสร้างค่ะคือเวลามันมีแบบก่อสร้างออกมาแบบหนึ่งเนี่ยจริงๆ
ค่ะ
process ของมันจะค่อนข้างยาวเลยนะคะก็คือตั้งแต่การออกแบบโดยอาจจะเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบพอออกแบบมาแล้วเนี่ยมันจะมีการตรวจแบบโดยเจ้าของงานหรือว่าหน่วยงานของรัฐนะคะแล้วแบบนั้นเนี่ยค่อยจะเอามาถูกจัดจ้างให้ผู้รับเหมาหรือว่า ผู้ก่อสร้างเนี่ยเอามาเป็นแบบตัวอย่างนะคะในการก่อสร้างพอก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามาพบณตอนที่ก่อสร้างเนี่ยว่าแบบที่ถูกออกแบบมาเนี่ยมีความคลาดเคลื่อน
อืม
ข้อสัญญาปัจจุบันนะคะที่หน่วยงานของรัฐกับผู้รับเหมาใช้นะคะก็จะบอกว่าให้ผู้รับเหมานะคะเป็นผู้รับ
ค่ะ
ต่อความเสียหายที่จะต้องมีการแก้แบบนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการแก้ งานก่อสร้างด้วยนะคะ ข้อตกลงตรงนี้ค่ะก็จะมีเสียงสะท้อนจากผู้รับเหมานะคะว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนออกแบบแล้วให้มารับผิดชอบตรงนี้มันอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมีการตกลงนะคะข้อตกลงเรื่องการแบ่งปันความรับผิดเนี่ยให้เป็นธรรมแล้วพอมาพูดถึงเรื่องความเป็นธรรมเนี่ยเราก็ถามว่า
อืม อืม
แล้วจะต้องตกลงไงล่ะถึงเป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะก็เลยเสนอให้งั้นเราลองหยิบ แนวปฏิบัติหรือว่ามาตรฐานสากลที่เขามีการทำแบบสัญญาที่เป็นที่ยอมรับแล้วมาอ้างอิงกันดีไหมซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็มีนะคะว่าสมาพันธ์ที่ปรึกษาวิศวกรนานาชาตินะคะหรือที่เรียกว่า
อื ม ค่ะ
ฟีดิกเนี่ยเขาก็ได้ออกแบบสัญญามาตรฐานออกมาซึ่งสัญญามาตรฐานเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับจากองค์กรระหว่างประเทศนะคะเช่น World Bank เนี่ยเขาก็ให้โครงการก่อสร้างที่กู้เงินจาก World Bank เนี่ยค่ะต้องใช้แบบสัญญานี้เช่นกัน
อืม
เราก็คิดว่าควรจะต้องเป็นไปตามนี้นะคะโดยจาก ตัวอย่างที่เล่าเมื่อกี้นี้ค่ะที่บอกว่าถ้ามีความผิดพลาดจากการออกแบบแล้วใครควรเป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้ถ้าเราอ้างจาก FIDIC เราก็อาจจะพูดได้ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผู้ออกแบบเนี่ยควรจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะไม่ใช่ผู้รับเหมา
อืม
แต่พอเราให้ผู้ออกแบบเป็นคนรับผิดชอบแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีกลไกที่จะมารองรับด้วยนะคะเช่นเราก็อาจจะบอกว่าให้ผู้ออกแบบเนี่ยควรจะต้องเอ่อมีการใช้ระบบประกันภัยวิชาชีพเพื่อที่จะมาแบ่งปันความเสี่ยงค่ะในทำนองนี้ซึ่งตัวอย่างเนี้ยเป็นหนึ่งในข้อตกลงตามแบบมาตรฐานของ FIDIC นะคะซึ่งแบบมาตรฐานของ FIDIC ที่เราควรจะต้องอ้างอิงมาใช้เนี่ย ก็อาจจะมีหลายๆข้อที่เราควรอ้างอิงด้วยนะคะยกตัวอย่างก็คือการให้เริ่มนับ เอ่อเวลา เริ่มสัญญาค่ะตั้งแต่มีการส่งมอบพื้นที่นะคะที่ พร้อมที่จะให้ผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะหรือว่าอีกข้อหนึ่งก็คือการให้การคำนวณการปรับการดำเนินงานล่าช้าเนี่ยควรจะหักส่วนที่ ผู้รับเหมาส่งมอบงานที่ใช้ได้จริงออกไปก่อนนะคะข้อสองนะคะที่เราเสนอให้การปรับสัญญาเป็นไปตามแบบมาตรฐาน FIDIC ก็เป็นข้อเสนอเช่นนี้ค่ะ
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีเกณฑ์สากลเป็นมาตรฐานอยู่นะคะ ซึ่งในหลายๆประเทศเขาก็มีการอิงกับเกณฑ์มาตรฐานตัวนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
องค์กรระหว่างประเทศค่ะก็ใช้ด้วย
อืมค่ะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เห็นภาพชัดเจนเรื่องของการแบ่งปันการรับผิดชอบให้เป็นธรรมด้วยนะคะก็เรียกว่ามีเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานสากลที่เป็นที่ยอมรับเนี่ยใช้อิงได้นะคะสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
ข้อถัด เลยนะคะก็เป็นข้อที่พูดถึงเรื่องเอ่อการปรับวิธีการคำนวณนะคะให้สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริงเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องราคากลางแล้วคุณปวินามัยถามว่าเราควรจะใช้วิธีอื่นไหมแทนราคากลางซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเสนอรีจีมอื่นไปเลยเนี่ยมันอาจจะไปไกลไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เรากลับมาที่ตัวปรับราคากลางวิธีการคำนวณยังไงให้มันสะท้อนต้นทุนนะคะอาจจะผลักดันได้ง่ายกว่านะคะซึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยข้อเสนอของเราเนี่ยจริงๆมันมีทั้งเรื่องราคากลางหรือว่าการคิดราคาที่เปลี่ยนไปนะคะการตั้งงบขออนุญาตยกออกมาพูดตัวหนึ่งแล้วกันไม่งั้นอาจจะยาวมากๆเลยขอพูดถึงเรื่องราคากลางแล้วกันค่ะในการคำนวณราคากลางเนี่ยจริงๆเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วว่า
อืม
ตอนปัจจุบันเนี้ยเราเน้นไปในราคาที่ต่ำไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง ถามเหตุผลว่าทำไม
อืม
มันมีหลายๆเหตุผลค่ะแต่เหตุผลหนึ่งที่เป็นเหตุผลสำคัญเลยเนี่ยราคากลางเนี่ยมันเป็นราคากลมๆนะคะซึ่ง
อืม
เวลาจะคิดราคากลมๆเนี่ยมันต้องมีราคาต่อหน่วยของวัสดุต่างๆนะคะมาคิดก่อนไอ้ราคาต่อหน่วยของวัสดุเนี่ยค่ะมันถูกอ้างอิงโดยไม่ได้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงอ้างอิงยังไงเราคิดเช่นราคาค่าแรงแรงงานต่อวันเนี่ยค่ะ ปัจจุบันนะคะราคา ค่าแรงงานที่ถูกนำไปคำนวณเป็นราคากลางค่ะไม่ได้อ้างอิงตามราคาแรงงานขั้นต่ำณปัจจุบัน หมายความว่ายังไงหมายความว่าปัจจุบันสมมุติว่าแรงงานขั้นต่ำเนี่ยตาม ของกรมแรงงานเนี่ยเราคิดสามร้อยบาทแต่ของกรมบัญชีกลางอาจจะไปอ้างอิงราคาที่มันเก่าหน่อยนะคะทำให้สุดท้ายคูณออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ราคาแรงงานที่เอ่อเป็นราคาแรงงานปัจจุบันจริงๆทั้งๆที่ผู้รับเหมาค่ะจะต้องจ่ายค่าแรงตามแรงงานขั้นต่ำตรงนี้เนี่ยทำให้ ราคาที่เป็นค่าแรงตามราคากลางก็ไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแล้วอันนี้อย่างหนึ่งนะคะหรือว่าอีกกรณีหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแรงงานไปแล้วเราพูดถึงราคาวัสดุก่อสร้างบ้าง
อืม
ราคาวัสดุก่อสร้างเช่นพวกอิฐหินดินทรายเนี่ยค่ะ บางทีเนี่ยราคาเนี้ยมันก็ไม่ได้สะท้อน วัสดุ ราคาวัสดุจริงๆยกตัวอย่างเช่นราคาเนี่ยค่ะอาจจะเป็นราคาจากส่วนกลางถ้าซื้อที่กรุงเทพเนี่ยอาจจะเป็นราคานั้นแต่ถ้าสมมติซื้อที่ต่างจังหวัดเนี่ยราคาที่ใช้อ้างอิง พวกราคาวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันจะไม่ได้รวมราคาค่าขนส่งเข้าไป ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเอามาคิดเป็นราคากลางเนี่ยมันก็จะต่ำกว่าราคาที่เป็นราคาจริงซึ่งข้อเสนอของเราก็ตรงไปตรงมาเลยค่ะคือเราควรไปปรับ ราคาที่เป็นราคาอ้างอิงที่จะเอามาคำนวณราคากลางเนี่ยให้เป็นปัจจุบันหรือว่าสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงจริงๆก็คือต้องรวมค่าขนส่งเข้าไปด้วยในบางกรณีค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะของการ
อืม
ปรับ สูตรการคิดราคากลางให้มันสะท้อนต้นทุนที่ผู้รับเหมาเนี่ยต้องรับจริงๆแล้วมันก็จะทำให้ราคาที่เราใช้อ้างอิงในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยสะท้อนต้นทุนจริงมากขึ้นผู้รับเหมาจะได้สามารถก่อสร้างงานก่อสร้างที่ เป็นไปตามวัตถุประสงค์จริงๆหรือว่ามีคุณภาพสมราคาจริงๆค่ะ
อืมค่ะไม่ได้เน้นถูกอย่างเดียวนะคะดังนั้นผู้บริโภคหรือว่าประชาชนทั่วไปก็จะได้ความเชื่อมั่นได้ของดีมีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอ่าอันนี้สามเรื่องแล้ว
ค่ะเรื่องที่สี่ขอพูดเร็วๆค่ะก็คือเป็นเรื่องของตัวผู้รับเหมาแหละว่าการกำหนดเงื่อนไขในการคัดเลือกผู้รับเหมาเนี่ยควรจะต้องมีการกำหนด วิธีการคัดเลือกที่โปร่งใสส่งเสริมประสิทธิภาพแล้วก็ส่งเสริมคุณภาพค่ะ ข้อนี้ขอยกตัวสำคัญสำคัญขึ้นมาพูดดีกว่าค่ะข้อนี้เนี่ยข้อแรกเลยที่อยากพูดคือการกำหนดคุณสมบัติ เรื่องการจัดชั้นผู้รับเหมานะคะ หรือว่าการกำหนดว่าผู้รับเหมาที่มีคุณสมบัติอย่างไรรับงานขนาดใหญ่ขนาดเล็กได้ขนาดไหนค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันยังมีข้อกำหนดที่เพิ่มต้นทุนโดยไม่จำเป็นนะคะยกตัวอย่างเช่นจำนวนเครื่องจักรและอุปกรณ์ขั้นต่ำในการขึ้นทะเบียนผู้รับเหมาหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยบางทีเนี่ย กฎระเบียบอาจจะกำหนดอุปกรณ์สูงเกินไป
อืม
เช่นจะต้องกำหนดให้มีรถแทรกเตอร์เท่าไหร่ ซึ่งบางทีเนี่ยการไปถือ
อืม
อุปกรณ์พวกนั้นมันไม่จำเป็นในการทำ business model ในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเราก็เป็น sharing economy นะคะ หรือว่า
ค่ะ
asset light เราสามารถไปเช่าเครื่องจักรแล้วผู้รับเหมาสามารถบริหารงานได้ ผู้รับเหมาเก่งๆ บริหารงานใหญ่ๆได้ manage เครื่องจักรเก่งๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องถือหรือเป็นเจ้าของเครื่องจักรแล้ว แต่ว่ามีวิธีการอื่นที่ manage ให้งานมันประสบความสำเร็จได้ แต่กฎระเบียบค่ะยังไปกำหนดว่าจะต้องมีเครื่องจักรเท่านี้ถึงรับงานเท่านี้ได้ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องปรับ
อืม
ลดเกณฑ์บางอย่างที่ไม่จำเป็นทิ้งนะคะ หรือว่าการพิจารณาหลักเกณฑ์บางอย่างนะคะ เพื่อให้ผู้รับเหมาเนี่ย ทำแล้วส่งเสริมคุณภาพมากขึ้น เช่น ผู้รับเหมาบางรายนะคะ ที่ มีใบรับรองมาตรฐานความปลอดภัยหรือว่าสิ่งแวดล้อม หรือว่าผู้รับเหมาที่มี performance ดีทำงานเสร็จเร็วกว่ากำหนด ไม่มีอุบัติเหตุรักสิ่งแวดล้อมได้เนี่ย
อืม
เราก็ควรจะต้องให้แต้มต่อกับเขาค่ะ เป็นการกำหนดเกณฑ์ผู้รับเหมา อีกเรื่องที่สำคัญค่ะในการ กำหนดผู้รับเหมาค่ะ ก็คือการ ปรับให้มีการจ้างช่วงได้ โดยไม่จำเป็นต้องมี การขออนุญาตนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ย กฎหมายกำหนดให้จำเป็นต้องมีการขออนุญาตทุกๆกรณีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าผู้รับเหมาเนี่ยจะสามารถจ้างผู้รับเหมารายย่อยเข้ามาทำ ช่วยงานในโครงการได้ แล้วก็จะได้ผู้รับเหมารายย่อยที่ มีความเชี่ยวชาญตรงกับงานย่อยๆของงานก่อสร้างค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นปกติในทางปฏิบัติของงานก่อสร้างอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อืมค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญเลยนะคะที่เป็นข้อเสนอแนะที่สามารถที่จะมีการปรับได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนข้อสุดท้ายแล้วเนี่ยขอพูดเร็วๆเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ สร้างกลไกในการปรึกษาหารือกับผู้มีส่วนได้เสีย
อืม
อย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
ในการกำหนดนโยบายการปรับปรุงกฎระเบียบนะคะ รวมถึงกำหนดกฎระเบียบในกฎระเบียบย่อยนะคะ ของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้มีส่วนได้เสียผู้รับเหมาประชาชนเนี่ยแหละค่ะจะเป็นผู้ที่สามารถให้ความเห็น
อา อืม
ได้นะคะ ว่า กระบวนการจัดจัดจ้างกฎระเบียบนะคะ หรือว่านโยบายต่อไปเนี่ยควรจะต้องเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้เราต้องหา ผู้รับเหมาหรือว่าผู้ปฏิบัติหรือประชาชนที่เขาอยู่ในฟิลจริงๆด้วยจะได้สะท้อน ปัญหาได้ในทุกๆมุมค่ะ นอกจากทั้งหน่วยงานของรัฐแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักวิชาการนะคะก็จะต้องมีทางปฏิบัติเข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ
อืมค่ะก็คือต้องมองหลายๆมุมทุกมิติเลยสำหรับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยนะคะทีนี้ข้อเสนอที่ได้เนี่ยค่ะทาง TDRI เนี่ยได้ข้อเสนอนี้มาแล้วเนี่ยเสียงตอบรับจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะ ก็จะมีทั้งจากทาง ภาคเอกชนนะคะ ซึ่งภาคเอกชนเนี่ยก็จะค่อนข้างเห็นไปในทิศทางที่บวกนะคะ แต่ก็จะมีข้อระวัง ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเห็นไปในทิศทางบวกนะคะ ซึ่งก็ดีเราจะได้พัฒนากฎระเบียบต่อไปค่ะ แต่ว่าในทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเราก็ได้คุยกับหลายๆหน่วยงานนะคะ แล้วก็ได้คุยกับกรมบัญชีกลาง ซึ่งเป็นผู้ถือกฎหมายด้วยนะคะ ซึ่ง ความเห็นเนี่ยก็จะต้องมีการปรับแก้นะคะ อาจจะต้องมีคอมเมนต์ในรายละเอียดของ ข้อเสนอแนะต่างๆค่ะ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยสามารถนำไปปรับกฎหมายได้จริงค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่เราพยายามเข้าไปพูดคุยกันอยู่ค่ะ ภาคเอกชนค่ะก็จะค่อนข้างเห็นเป็นในทิศทางที่บวกค่ะ ส่วนภาครัฐเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
คนที่จะต้องนำแก้ไขกฎหมายจริงค่ะ เขาก็อยากจะเห็นวิธีการหรือว่า ขั้นตอนกฎหมายที่จะต้องถูกแก้ค่ะว่าเป็นยังไง อันนี้เราก็อยู่ในโปรเซสของการพูดคุยกันอยู่ค่ะ
อืมค่ะดังนั้นนี่ก็คิดว่าจากข้อเสนอนี่คงจะมีส่วนที่น่าจะสำเร็จก่อนแล้วก็เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นนะคะจากข้อเสนอที่ทาง TDRI เนี่ยได้ศึกษามาสำหรับเรื่องของการจัดจ้างงานก่อสร้างในภาครัฐนะคะจากข้อจำกัดช่องโหว่ต่างๆที่ทางนักวิจัยค้นพบนะคะมาถึงข้อเสนอที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับอุตสาหกรรมการก่อสร้างแล้วก็การจัดจ้างของภาครัฐนะคะดังนั้นเดี๋ยวคงจะได้ติดตามผลจากการวิจัยแล้วก็การขยายผลกันอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคุยกันต่อนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้คุยกันนะคะสำหรับเรื่องของการศึกษาของนักวิจัยนะคะสำหรับการจัดจ้างงานก่อสร้างของภาครัฐที่ทาง TDRI เนี่ยได้ศึกษาแล้วก็พบข้อปัญหาแล้วก็มีข้อเสนอแนะเพื่อจะปรับปรุงกฎระเบียบแล้วก็แนวปฏิบัติสำหรับการจัดจ้างโดยเฉพาะในงานก่อสร้างของภาครัฐนะคะเพื่อที่จะแก้ปัญหาช่องว่างช่องโหว่ต่างๆแล้วก็จะทำให้คุณภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยดีขึ้นเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะวันนี้คุยกันกับคุณภูมิจิตรศรีอุดมขจรนักวิจัยทีมการปฏิรูปกฎหมายของ TDRI ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ